สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสบายดีตอนสายๆเด้อทุกคนตอนสายๆมื้อนี้กะ ตอนนี้มันกะได้ออกมาพี่แหละทุกคนเอ้ยออกมาหน้าสาวันตาคือเก้ามื้อนี้นะ มื้อนี้นะมาโซนสาวันตาไปหาหน่อไม้ทุกคนหาหน่อไม้แกงกินตอนเทงนะ มามื้อนี้กะบ่ดำเพิ่นกะบ่ได้มานำทุกคนเอ้ยเพิ่นคาเวะนะ ตอนนี้มันไปกับสาวันตาสองคน หาหน่อไม้มื้อนี้กะว่าสิแกงอยู่หน้าสาวันตาพี่เลยทุกคนเอ้ย สิกินซุ่มนะมื้อนี้นะ ตอนนี้เฮากะกำลังสิย่างไปหาหน่อไม้เนาะ นี่มากับสาวันตาคือเก่า สบายดีจ้า
สบายดี
คลิปคุยได้ลง <laughs> ส่งก็เงียบแต่ดนๆละ หาสิเฮาไปหาปลาทางผู้ละ
จะได้ใจดึงไหมครับ
หาหน่อไม้ยามแลงคนเอ้ยจักสิได้หรือบ่ได้บ่ได้กะ ไปติดตามรับชมพร้อมเดียวทุกคน อากาศมื้อนี้ก็หนาวทุกคนเอ้ย ตอนนี้มันก็นุ่งเสื้อสองตัวสามตัวพู้นแหละ
ล่มเลยเนาะ
ลมหนาว ทางพี่หนาวแล้วทางพุ่นหนาวหรือยัง มาฮอดป่าหน่อไม้ได้ทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็ถือกระต่าอันเดียวนะทุกคนเพราะว่าเฮาสิซื้อน้ำเดียว หาหน่อไม้บง ยามนี้ก็สิมีแต่หน่อแหนงมันทุกคน มีหน่อใหญ่ด้วยยามนี้นะ
บ่บ่คุณ แหนงหนึ่ง แล้วก็สองแหนงสามแหนง สี่แหนงหนึ่งหนึ่ง
นี่ทุกคน เห็นแล้วหน่อไม้ก็สี่แหนงพู แต่ว่ามันยาวหมดแล้วนะทุกคนเอ้ย
ไม่ถึงเลย
ว่า
เอามา จะถึงไม่เลย ทิมลง
ตัวนั้นน่าจะยาวแล้วเนาะ
เบิ่งมัน
มันก็น่าจะเริ่มแก่แล้ว ได้ดอกแก่แล้ว
แก่
แหนงน้อยมัน
ไม่ไหลมันเอ๊ะไม่ไหลหาอ่อนใช่ไหมไหลแต่แดงนะ
อันนี้นะแหนงซ้ำนี้พอดีแซ่บ
หนึ่งโอ้น่ะแหนงนี่เขาเนี่ยเติม
สาวันตาเพิ่นเห็นแล้ว มันแต่แหนงงามๆทั้งหมดทุกคนเลย
ฮักอำเภอสันซ้อมก็
หักมา
เอาบ่มาให้ยาเนาะ
อ่ะ
บ่มันอ่อนเท่าไหร่ แหนงนี่
ป้าน่ะนี่แหนงนี่กันเนาะ นี่ ยาวมาแล้วโอ้โหนะฮะทอกอเดียวนี่ก็บอกกระหลายนึงผู้
ก่อนหลายอ่อนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบผู้ละแหนงเนาะอันบอนนี้นะ
โอ้ยมันไม่ไหลแต่ว่า จะไม่ถูก
โอ้เนี่ยบอนนี้นะ คนเลย ยามเอา
อ่อนแล้วก็งาม
มึงแน่โกนึงน่ะได้บักกะหลายนึง
หน้าแนงยามค่ะ
หักโกเดียวที่นี่นะ จนจะพอแกง
ได้ไปนี้กูกอใช่เนาะ
ได้แบบนี้กูก่อจะน้อยเดียวนึงก็พอ หาบึดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวมาซ่อมคนทุกคนไอ้วันนี้ก็ โอ้ย ซ่อมเอาบองมัน ซ้อมหน่อไม้แล้วแล้วก็พาเด็กไปหาต่ออีทางในพู้นแหละทุกคนเลย ได้เมืองแหนงนี่ดิ เออน้ำเกาะ นี่ แขกอะไร
เขามีฮักบ่น้อง
มึงจะเอาอีบ่
เอออ่อนอยู่ทางนั้น ทางนั้น เสือกระยังเนาะ
อ่อนถ้าได้แบบนี้นะ จุ่มหนึ่ง
ตัวนี้มันน้อยพี่เอาก็ยะ
ไป แบบนี้เขาก่อแค่แน่
อ้าโดนนั่นหายบ่
ฮะ โด่งมันบ่
เห็นบ่ยาวๆนะครับ
โอ้โห
นี่นะ
อันนี้แห้งง่ายทุกคน นี่นะเอาก็ ปอตัว
มันหักเลยเดี๋ยวไม่ได้มองมาเลย
<laughs>
มาไปฮักไปสีซองเลย
โอ้นะฮะ มาโก้ยหาบุดเดียวนึ่งแลแบบนี้สึ นี่นะอันนี้ ทางนี้แห้งหลายทุกคนได้แหนงหน่อยมั้ยนะ นะหักเอาก่อน หนึ่ง สอง สาม นี่ เป็นสี่อันนึงบ่ ตัวนี้น้อยคน
นี่มาทางพี่ทางพี่
ทำคนบ่ ทางคนก็มีทุกคนเลย ได้สี่เนาะทางนี้นะได้สี่แน่ ทางนั้นก็มี
ไม่ใช่
โอ้โห
แล้วนี่อ้อเนาะอ้อเลย
โอ้โหหลายอะไร ฮักเอาไหม โอ้ ตัวทุกคนเลยเนี่ยนี่
มันนี่ โด่งมันนี่นะเนาะ
อ่อน ดวงกะสิเป็นดวงไม่ใหญ่แล้วยามนี้นะทุกคนนะ มันไม่คือยามฝน
นี่คือ
เออหลายลีโน่น้องไม้แถวนี้นะ
นี่บอกที่นี่บอก
โอ้โห ก่อเดียว ก่อเดียวก็จนจะพอแล้วนี่นะ ชื่อเราแล้วมึงสีให้กูนี่ หาได้หลายแล้วก็มาซ่อมทุกคน ยุ่งกระหลาย
ตกเด้อ พยายามพ้นแห้งกระติก บีเห็นเห็นน้อยยุ่ง
ยุ่งหลาย อ่อนทุกคนเอ้ยแบบนี้นะโด่งมัน แล้วอ่อนเหรอ <laughs> จะโดน
โอ้ยเดิน
เส้นเดินเดิน
หาสองสามโกนึง
ทั้งนั้นทุกคน สองสามกอนึงนะอย่าพอละ นี่ ฮะ หาต่ออีกอันนี้เลย
ปลามันเหม็นหมดละ
หมดเลยนี่ หน่อนี้กันยาวมาละ นี่ใส่เท่านอเดียวนี้
นี่ดิ
หมดแล้ว น้อยไงน้อยไงโด่งอะไรแล้วเนาะ ว้าวนี่ทุกคนมาพอโด่งไง
เอาคันนั้นเลย
นี่
โดนใหญ่นึง
ว้าตัว <laughs> งามมาเลยโด่งนี้นะ ปีใหม่ได้อมึงเอ้ยเพิ่นว้าวได้ หลังปีใหม่ นี่บ่ ก่อนนี้นะ
ไม่ไล่มันก็จะไม่
มีแต่แหนงน้อยมันทะเลหยาๆมาละ มันไม่ไหลมันคือน้องไม่บก อย่างนี้นะ
เราอันนี้หาเราจะแดงเลย
หาคุดกระปูแดงพร้อม เมื่อแกงเส้นเอาไหม หาคุดเบิ่งกระปูก่อนทุกคนเลยหาคุดกระปูแดงแกงเสื้อเอาไหม จักมันสิได้หรือบ่ ตัวน้อยซะได้
ตัวน้อยหัวน้อยตัวน้อยก็น้อยตัวน้อยตัวน้อย
เออ เกือบกับไป เราใส่กระปูแดงโคม ตัวน้อยมันก็จะตื่น เก็บตับได้ อะไร แต่ตะกามมัน
ก็มันอ้อเลยฟาดเลย ตัวแม่บ่
นี่ทุกคน
ชับหรือจัก
ยัง เด็ตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยจะน้อยมันไม่
มาแล้วจ้าตัวนึง
มันขึ้นมาเบิ้ลฮะ
นี่ตรงนี้เลย
โหจะอยู่ดันมันดีมากครับบ่
ก็มีคุณหุ่นนะสาวันตาไปหาคุดมั้ง
โอ้ยจะพ่อเขาวิคุดนะ
เป็นอะไร
ไปป่า
อะไร
ไปป่าจะนกดเอ้ากดไหม ไปเบิ่งก่อนหาให้กูก่อน มันจะเพิ่มน้ำนะเพราะว่ามันมีมากบอกมัน บ้องก็บ้อง
หาหน่อไม้ไปนำทุกคนเลย เห็นหูกระปูกับคุดกระปูพร้อม
นะฮะ ก็จะอ่อนกระ ก่อนเลย
ฮะ
ทั้งแค่นี้ไม่
ตอนนี้มาก่อนนี้นะ สิเหรออ๋อดงใหญ่อะไรทุกคนเลย อือฮึหางดูสาวตา ว้าดเลยขึ้นสูงแล้วเนาะ อู้
ได้วะ
หามากอะดงนี้ละใหญ่กว่าหมู่นะทุกคนเลย <laughs> ฮักเนี้ยเลย อือหื
บองมาดู
อ นี่ ใหญ่อะไร ซ้อมเอาวันนี้
ซ้อมนะเอาเสียงมันมาจะคุยกับปูนี่เฮาหยากก็มัน
อ้าว ขุดกระปูไปนำหาหน่อไม้ไปพร้อม นี่สนิมสีส้มเอาก่อนทุกคนเอาหน่อไม้ก่อนทุกคนเลย หน่อไม้ยามนี้ก็ยาวมาแล้วทุกคน มีค่อยมีโด่งมัน ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยออกคลิปกับสะพอนทุกคนเพราะว่าสะพอนเพิ่นน่ะ ก้นมันต้น ตอนนี้มันยังไม่ได้ก้นทุกคนมันต้นก็เพราะว่ามันยังมีเป็นราคาอยู่
มันขาดตกตามปีนี้
มันราคาบิสมแห่งงาน <laughs> ราคามันบ่สมแห่งงานเฮ็ด ตอนนี้มันยังไม่ทันได้ก้นนะ แต่ว่าสะพอนเพิ่นน่ะก้นละ ป้าหน่อไม้ก็ดิ
เอาได้เอาไหม
ป้ามึงเขาป้าเนื้อเริ่มมาลินไหมนะ
อยู่เด้อ เห็นหู
1 2 3 4 5
เขาวิ่งมาหน้าที่นี่ก็เขากิน
เออเนาะเขาป้าเขามันห้าว หลายเท่าไรมึงเอ้ยขายก็เป็นราคาดีกว่าป้ามันห้าว เขาก็ตั้งมีเอาเนาะ
เนี่ย
ว้าวได้กระปูอีกแล้วทุกคน ปลา แล้วก็
เอากามมาดิ
สาวันตาเพิ่นขุดนะได้ตัวใหญ่ได้ทุกคนตัวแม่พร้อมนี่
ติดดิ ดิดอันนั้นน่ะ ดิดตีนมัน
กระปูทรงนี้กับไข่แล้วได้ทุกคนยำนี้นะ พอได้แกงซะหน่อไหม หาขุดกระปู ขุดกระปูได้2-3ตัวนี่ก็ เมื่อทุกคนนะเพราะว่าหน่อไม้เขาก็น่าจะพอแกงแหละ
ดินแข็งอะไรนะ
นี่
ดินด้าเนาะบ่ได้เนาะ
หาขุดกระปูมาแกงซะหน่อไม้
ได้กบเนี่ยแม่
มีว่าอยู่แต่ป่าแต่ดงให้ก็จะได้กบ
คุณกระปูได้กบ
แล้วก็ได้หาเลาะมือทุกคนเลยนี่ ยังหมานอยู่ได้หาเลาะมือก็ยังเห็นอยู่ มาแล้วนะ
เหงาแล้วเนาะ
นี่หน่อไม้เขาก็ได้หลายละ จนได้เต็มฮอตกระต้าพอแหละทุกคน มันนี้ก็สิได้พาเดี๋ยวเลาะมือเลยทุกคน มือใบแกงตะเถงสวรรค์ตาพุ่นละ หลังจากที่ออกมาแต่ ปลาหน่อไม้แล้วก็ทุกคนเลยสิมาเอาผักสะแงงนะเอาผักสะแงงมาแกงเสื้อหน่อไม้ ผักสะแงงหน้า นี่ อย่าห้าวหมดเลยทุกคนเลย เพราะมันเป็นดอกเป็นดอกแล้วก็ หอมผักกระแยง ป้าออกมาแต่ปลาหน่อไม้นะโหยุ่งโหยอง อู้ยาขี้อ้นตามผมไหมนะ มีแดนเบิ่งผู้เจ้าเดี๋ยวเบิ่งเสือกองเสือ ตอนนี้ก็มาฮอดเทงสวรรตาแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวมาใบหน่อไม้แกงบัดนี้ แกงกินตอนเทง
เดี๋ยว
เอาแล้วว่าจะนั่งนะ เท่านี้ เทาะลงเทาะลงที่ดินแล้วนะ
ชอบที่ดินนี่เนาะ
ปลาตัว
นี่แหละเติบ
<laughs> ไม่ละ หาไม่หึงก็เลยมาหา
สองสามขอ
ปูไฟ ปูตัวบางแง่ไป ดึงเน็ตตีนมัน ตัวที่เห็นสวรรตาพูดได้นะ ไปแล้ว ได้กับปูแกงชัดตัวเดียวนึง ปูไฟ เอาแล้วนะ อ่อนเนาะทำไม อ่อนบ้อง นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ใบแล้วแล้วนะหน่อไม้เราก็ได้หลายเติบทุกคน ปะไปแกงวันนี้นะ ไปอะนะไปล้างทูบ เดี๋ยวเราก็สิมาทุบหน่อไม้ต้มก่อนนะทุกคน
เก้าเลย
เดี๋ยวมาปะแจมหมูเสือเพื่อหุงข้าวได้
อยู่คนไล่นะมึงเอ้ย อุ้มลูกไปแล้วกะน้ำไผ่น้ำเก่า
ปวดแล้วเนาะ คิดว่าอนาคตก็แบบนั้น หลังจากที่เราทุบแล้วเราก็สิมาต้มก่อนทุกคน ต้มให้มันจืดก่อนนะ
น่าจะนั่งไม่แล้วนะเว้ย พ่อมาใช่ไหมเนาะ
พ่อก็ไปหาเอาเนาะสุดนี้
อันนี้เลยอยู่แต่พี่
อุกอ่างกูจะตายแล้วนะ ไม่อยู่เอา เพื่อทานหน่อไม้จืดเราก็สิมาเกมเครื่องแกงก่อนนะทุกคนนี่เราสิแกงเสื้อมะอึแน่มื้อนี้นะ แกงเสื้อมะอึแล้วก็เห็ดกระตันแน่ทุกคนเลยกระปูแดงก็ยังแต่ตัวเดียวนึงตัวนึงน่ะไป
มันอยู่ต้นไหน
ตัวใหญ่น่ะไป ยังแต่ตัวน้อย ไม่รู้สนายตอบหรือเปล่า ตอบกับกูบิตอบมัน เครียด
อ่อนเลยเนาะ
นี่ทุกคนตอนนี้หน่อไม้เราก็จืดแล้วนะจะมาตำมะเขือซึ่งมะเขือกะมะเขือห้าวทุกคนนะมีมะเขือดิบ
พ่อเพชรวันนี้เนาะ
พอแล้วเดี๋ยวมันเผ็ด
เกินมา
มาซิมซีมือสวรรตาคือเก้าบิได้กินแต่หึงแล้วทุกคน
อร่อยเหมือนเดิม
แซ่บคือเก้าบ่
เพิ่มเติมคือความแซ่บ
ตอนนี้สวรรตาเพิ่นตำมะเขือเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวไปค้างอีกเท่านึง ค้างพดบันนี้ก็เชื่อได้ตำยานางซื้อทุกคนก็น่าจะจื้อสูตรแกงหน่อไม้แหละทุกคนเอ้ยเพราะว่าสนิมกับแกงตลอด น่าจะจำสูตรได้แหละ ตอนนี้กาโมหน่อไม้เขาก็พดแล้วทุกคน เดี๋ยวเสิร์ฟเขิงมันก่อนนะ เสิร์ฟเขิงแกงก่อนทุกคนแล้วจังแต่มัน ข้าวเบอร์กับยานางเสื้อน้ำหลัง มาโบกกับอัน เฮ็ดกับตันแล้วก็มาอื้อทุกคน หม้อฟดแล้วทุกคนเสื้อข้าวเบอร์ก่อนวันนี้นะ น้ำจนจะแห้งมาแล้วเนาะ ตอนนี้แกงหน่อไม้เฮากะซุกเลยทุกคนเดี๋ยวมาซิมมันก่อนนะ มันนี้พ่อไปเลยกะสิได้ตื่มทุกคนเลยซิมก่อนจังปรุง แซ่บแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวปรุงก่อนนะ ดำโคตรเลย อ้อมเป็นวงเวียนแล้วนี่ก็ เสร็จแล้วจ้า นี่ทุกคนตอนนี้กะแกงหน่อไม้เฮาสุกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนนะ
ต้มน้ำดูมีนะ
กินอันนี้ผู้ใดน้ำต้มก่อน เดี๋ยวเราก็สิมาตักแกงก่อนนะทุกคน
เมื่อย
ตอนพักสะแง่งทั้งหมด
เมื่อยจุงรถ
จุ่มอีกเหรอ
ปุ่นยันน้ำมัน
จนน้ำแห้งหมด นี่ทุกคนตอนนี้แกงหน่อไม้เขาก็เรียบร้อย เรามากินอยู่ทงไห้ทงหน้าพี่ละทุกคนเลยอยู่หน้าสวรรตานะ บดำเพิ่นกะหาก็มาน้ำหลังทุกคนเลยเพิ่นหากันแล้วเว้ย ก็เลยมาน้ำหลัง มาทุกคนกินข้าวตอนเทง เทงกะมีได้เทงเปเลยแล้วมันเป็นตอนแรกแล้วทุกคนเลยตอนนี้กะ2 โมงแรงแล้วนะ ซุมเฮาหากะแกงแล้วหน่อไม้กัน หลังจากที่กินแกงหน่อไม้อิ่มแล้วก็ทุกคนมากินตำมี่ต่ออีก
น้ำยกชนิดแมงสู่ อ๋อเบิ่ง
มีแต่พวก พุงใหญ่
ใส่แดง
กินบ่จักอิ่ม มาทุกคน
เดี๋ยวบอกอันหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวเนาะมึงหา
ฮัก
เอ้ยเลยเดี๋ยวจะงานบ้านหลังมึง
ย่าไหม
ไปเลยสุกุตามใช่บอก
ถ้าเรากิน
น่ากินกูก็กินนี่กูลืม
คำใหญ่ๆกินเพื่อ FC
แม่นี่มึงกินนี่กูก็กินแล้วกูลืมรสชาติกินดีกว่า แซ่บแซ่บ
เข้ม
โอ้เสียบแล้วว่า พออายุเขาตามเพื่อนหน้า
บอ
หาไม่บักเบนในสูมันไปถามแซ่บบ่ถืออยากขบเบอร์ไปหน้ามันเพิ่มเราแซ่บเนาะเพิ่มกระยาน
จับอยู่ เอาพักให้เธอพอดีเลยเนี่ย
เล่นกูมากไปดิ มันทำมึง
มึงเคยกูถืออะไรวิตามินมาแล้วนะ สายสุดนะ
ตักไปเลยอีกอันนึงนะ
วางให้มันทื่ออย่างไอโฟนบ่
มีเข้าใจคำว่าเอฟจากนั้นเลยมีถามที่เขาว่ามันเนาะ
เอฟก็ต้องเขาไลฟ์สดมึงเห็นว่าวิดไลฟ์สดนะ ราคาเท่านั้นเท่านี้รหัสเท่านั้นเท่านี้
ราคามันทื่อดำ
ซื้อไปซื้อ 2-3 พัน
เอาทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินตำอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวซุมคอยก็สิได้มือก่อนมันนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวพบพอเดี๋ยวไม่คลิปหน้าก่อนสิปิดคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิมสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อทุกคนโอเคทุกคน บ๊ายบาย พบพอเดี๋ยวไม่วิดีโอนะ